โอเค สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้เรามาอยู่กันที่ เอ่อ ที่นี่ ที่นี่ที่ไหนครับพี่
วังดาน วังดานครับ
วังดาน อ๋อ
บริษัทวังดานมหาชน
วังดาลมหาชน อ๋อ นี่เป็นท่าทรายแล้วใช่ไหม
มีแต่บ่อครับไม่ไม่มีท่า
อ๋อเขามีบ่อด้วย วังดานปราจีนบุรี วันนี้เราจะพามา ชมของในอู่ครับ เห็นมีเครื่องตวงวางครับ นี่ พี สิบเอ็ด ไม่ใช่ พี สิบเอ็ดเลย เค สิบสาม นาน นี่เราจะมาดูคันนี้ก่อนนะครับ โอ้โห ยก โอ้ คันนี้เขา ยกเกียร์ลง คันนี้เป็นอะไรครับพี่คันนี้
พี่เครื่องใหม่
พี่เครื่อง อ๋อ อันนี้เป็นเกียร์อะไรครับพี่
อะไรครับ
เกียร์อะไรครับ
อีตันอีตัน
อีตัน เดิมๆมานี่เป็นอีตันนะพี่หรือว่าเป็นเกียร์
ไม่ครับ อันเดิมมันเป็น ไอเกียร์ มันธรรมดาของไอ้หนูมันอะ
อ๋อ อีตันด้วย ยกเครื่อง คันนี้เข้ามายกเครื่องใหม่ เฮ้ย ฟิตเครื่อง อ๋อ เครื่องตัวนี้เหรอพี่ อ๋อ รุ่นอะไรนี่ หก ดี หนึ่งหกป่ะ ไอ้หลงนะครับ ไอ้หลง เจ้าแห่งบอดินแหละ ฉายานี้เขาได้มา
เอาจะเลือกตัวใหญ่ไหม ไม่เอาตัวเล็กอ่ะ
นี่นะ
ฮะ
โอ้ ท่อเดินตรงนี่หว่า ท่อเดินมานี่เลย โอ้ หก เอส อี ก็น่าจะเป็นเครื่องแปลงนะ น่าจะเป็นเครื่องแปลงเทอร์โบครับ หก เอส อี หนึ่ง ใช่ไหม ใช่สิ โอ้ เครื่องเก่าเลยเนี่ย ทำไมยกลงวะเนี่ย น่าจะพังหรือเปล่า ฝาเหมือน หก เอส อี นะครับ แต่ผมก็ไม่มั่นใจว่ารุ่นอะไร แต่มั่นใจว่าคงจะเป็น หก เอส อี นะครับ เดี๋ยวดูปั๊มก่อน ถ้าปั๊มบอกว่า หก เอส อี ก็ใช่ อืม เหมือนจะเป็น หก เอส อี นะครับ เครื่องมองไม่ชัด โอ้ นี่ เค สิบสาม ตัวบิ๊กเริ่มเทิม เค สิบสาม คอมนะครับ นี่ฝาสูงฝาเตี้ยวะ ไม่เคยเห็น ตัวนี้ไม่เห็นเหมือนกันว่าฝาสูงฝาเตี้ยมันเป็นยังไงต่างกันยังไง เค สิบสาม ซี คอมมันเร็วนะครับ นี่
แลนผมเลยแลนผมไปเปลี่ยนเครื่องวันเดี๋ยวผมมาครับ
ตัวนี้กี่แรงวะ สามร้อยเจ็ดสิบนะครับ เค สิบสาม ซี สามร้อยเจ็ดสิบแรงม้า เพจเขาบอกไว้ พี่ตัวเล็กนี่เป็นไรพังครับ
อะไรครับ
ตัวเล็กนี่เป็นไรพังครับ
อ๋อเขาเอาออกจากล็อกกี้เขาวางใหม่
อ๋อวางใหม่ ตัวมันใหญ่จริงครับตัวใหญ่มาก คือลองเทียบกับ หก เอส อี กับตัวนี้โอ้โหมันต่างกันจริงครับตัวมันใหญ่ตัวมันกว้างขวางมากเลย บางที่ใส่มันต้องแปลงอะไรอะไรต่ออะไรครับ ถ่างบ้างอะไรบ้างแต่ว่าเครื่องไซส์นี่คงต้องถ่างแหละ เค สิบสาม ซี ไม่รู้ว่ามันขนาดใกล้เคียงกับ อี สิบสาม หรือเปล่าเพราะว่าความ จุ ซี มันก็ใกล้เคียงกันแล้วครับ อะไรวะเนี่ยโบ จี เอส ด้วย เฮ้ย วี เอ็น ปะของ ไม่รู้ วี จี เอส หรือ วี เอ็น ของฮิโน่น่าจะ วี เอ็น นี่แต่มัน ไอ เอส ไอ ไอ เอส ไอ มันน่าจะ วี เอ็น ปะ เอ้ย วี จี เอส เพราะว่า อี ซู ก็ ไอ เอส ไอ เหมือนกันนะ Turbo ไอ เอช ไอ Turbo ตัวใหญ่มากอ๋อนี่หม้อน้ำเขาเลยใช่ไหมเนี่ย โหอินเตอร์ อ๋อนี่อินเตอร์เดิมเขา ท่อ ก็มันจะ เข้าบนแล้วก็ออกล่าง เข้าบนเนี่ยครับ แล้วก็ ออกล่างนู่น ท่อมุดลงล่างเลย เลด รถเทอร์โบ วังดาลมหาชนเสียเบียร์ นี่สามหกจอดอยู่สามหกสี่ภู อู่ เอส เอส บี ครับสอสมบัติดำเนิน ผ่อนเพราะ อู่สอสมบัติครับ เสียเบียร์ สปอตไลท์หน้าแน่นๆครับแปลงไฟหน้าด้วย
น่าจะงานช่างสมชาย
ใช่มองคล้ายๆอยู่ อันนี้ก็เป็นโฉม King of Truck สิบน็อตนะครับ King of Truck หน้าตัวใหม่แล้ว ลายสีชมพูอู่สอสมบัติวังบะวังดาลมหาชน โอ้ บาร์หน้าหนึ่งสองสาม สี่ห้า ไฟสปอตไลท์ห้าชั้น ท่อหม้อก๋วยเตี๋ยวครับ หกลูก กระทะเงาครับกระทะชุบ ยางบีโตนอีโคเปีย อาร์ หนึ่งห้าเก้า ชุบหน้าหลังเลยครับกระทะแล้วก็มีแหวนด้วย แหวนครอบน็อตผมจะชอบผมชอบแหวนมันเนี่ยสวย ชอบแหวนเงี้ย แล้วก็กระจกครับ หลังตรงหลังเต่าเงาเงาโอ้โหมาครบ นาซงนาซ่า บังฝุ่น เอ๊ะคันนี้ remap อย่างวะเนี่ย อ๋อนี่ไง remap แล้ววัตถุไปไวเออช่างต่ายช่างต่ายช่างช้าง
รอคนขับรอคนขับมาจากเบิ้ลผัด
อืม ตัวลูกก็อยู่นู่นนะครับตัวลูกเอ้ยสุดท้ายก่อน ตัวลูกก็อยู่ตรงนู้นนะครับ จอดอยู่นู่นเลย นี่เขาน่าจะเตรียมออกวิ่งงานหรือเปล่า ตัวลูกก็จอดอยู่นี่เลย อันนี้มันตัวลูกของ สาม เอ็ม หรือเปล่า สาม เอ็ม ที่วาง พี สิบเอ็ด คอม พี สิบเอ็ด คอม คันนั้นก็ เขา remap แล้วเหมือนกันนะครับช่างต่าย remap เหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่าใครวายสาย นี่ครับตัวลูกครูสอนสมบัติเหมือนกัน กระทะชุบครับ กระทะเงา งานสวยงานสวยสไตล์อู่สอสมบัติ ยางฟลายสโตนรถท่าทรายครับ สายเกาะเบอร์เริ่ม โอ้ พี ซี สองร้อย แอล ซี จอดอยู่นี่ ทำไม ยังใช้ได้อยู่ไหมนี่คันนี้
รอยคันหนึ่งเนี่ย รอยคันหนึ่งอยู่ราชบุรีเลยกำลังกำลังจะ
คัน คันกำลังมาเหรอ อ๋อที่บอกกำลังต่อนะ
ใช่ใช่
คงได้ไปถ่ายที่อู่สอนสมบัติอยู่ ครับผม
<laughs> อันนี้เท่าแก่ก็ไปดูอยู่นะ ผู้ใหญ่ก็ไปดูอยู่
สีอะไรครับ
สีชมพูเหมือนกัน
ชมพูเหมือนกันลายแบบนี้เลย
ครับแต่เป็นเทรลเลอร์นะ
อ๋อผมลืมถามไองานสปอตไลท์งานของใครนะครับ
สมชายครับ
อ่า
ที่สมชายแหละ
อย่างที่ผมบอกครับของช่างผมใช้แน่ๆ
ครับ
พี่พี่ฝากถอยจอดออกแดดให้หน่อย
ได้ครับ
จะได้ถ่ายรูปสวยๆครับผม
ได้
ครับ
ไปทางนู้นนะข้างหน้าบ้านดีกว่า
ได้ครับได้หมดเลย วางเจ้าของเขาหน่อยนะเดี๋ยวลองฟังเสียงสตาร์ทเงียบๆอย่างนี้
ฟังเสียงฟังเสียง
แถวนี้ เอฟ ซี ช่างต่ายมาแล้ว
ปลดมาเท่าไหร่ครับปลดรอบ
น่าอยู่ประมาณ
เจ็ด
น่าจะหกสิบนะครับ น้อยกว่าจะปลดกระเป้หน่อย
วิ่งทรายอย่างเดียวใช่ไหม
ครับผมใส่
ซ้าย
สายมั่งดินมั่ง
แล้วแต่งานใช่ไหมครับ
ก็อยู่ที่นี่เขารับวิ่งเขารับเหมาวิ่งส่งที่ส่งอะไรเนี่ย
อืมครับผม
ก็มาตอนเย็นๆถ้ารถตอนเย็นๆมันจะเยอะ อันนี้ก็ออกไปทำงานกัน
อันนี้พอดีเดี๋ยวตีกลับกรุงเทพกันละ
โอ้ครับเดี๋ยวรอแตะคันใหม่
ครับผม เมื่อวานที่เจอก็เอ้ยสวยเว้ยเราก็คุยคุยกันเอ้ยเรามาถ่ายดีกว่าเออ
<laughs> รอทักหาอยู่เหมือนกัน
ครับผมครับ
คันสามเอ็มวิ่งไหนครับ
ทำเองก็วิ่งอยู่ในบ่อทราย
อ๋อ
บ่อทราย
สามเอ็มนั่นเห็นว่าเป็นเครื่อง พี สิบเอ็ดแล้ว
ครับผมเพราะวันนั้นจัดอันนั้นเต็มระบบเหมือนกัน
ใคร ใครใครวายครับ
อ่าช่างช้างครับช่างช้างกับช่างต่ายเนี่ยสองคน
ทั้งวายทั้งแมปเลยใช่ไหมครับ
ครับผมเต็มตัว
โอเคครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ